วันหยุดราชการแล้วนะครับวันนี้คือวันฉัตรมงคลนะ
ใช่ค่ะ
อ่านให้ถูกว่าฉัตรมงคลสำคัญยังไงครับน้องจิมมี่วันนี้ครับ
ค่ะเป็นพระราชพิธีฉลองพระเศวตฉัตรนะคะซึ่งกระทำในวันคล้ายวันพระบรมราชาภิเษกค่ะมีความเกี่ยวข้องกับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะคะเป็นขั้นตอนตามโบราณราชประเพณีที่พระมหากษัตริย์ไทยได้รับการสถาปนาอย่างเป็นทางการค่ะด้วยการถวายน้ำอภิเษกโดยแบ่งออกเป็น2พระราชพิธีสำคัญนะคะ1ค่ะพระราชพิธีบรมราชาภิเษกและ2พระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียรค่ะซึ่งในรัชกาลที่10นะคะก็วันที่4พฤษภาคมนะคะของทุกปีเป็นวันฉัตรมงคลค่ะ
ครับ
สำหรับในหลวงรัชกาลที่9ก็จะเป็นวันที่5พฤษภาคมนะคะ
ครับก็ถือว่าเป็นโบราณราชประเพณี
ค่ะ
ที่สืบต่อกันมานะครับของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับกับพระสกนิกรชาวไทย
ค่ะ
เราคนรุ่นปัจจุบันเนี่ยเกิดในสองรัชกาล ก็คือรัชกาลที่9และมาถึงรัชกาลที่ 10 รัชกาลที่9เราไม่ได้เห็นพระราชพิธีนี้นะเราเกิดไม่ทันใช่ไหมหรือเกิดทันก็อาจจะเล็กเกินไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
หรือในยุคสมัยนั้นสื่อก็ยังไม่มีการรายงานข่าวแบบปัจจุบันนี้
ใช่ค่ะ
นะครับได้เห็นแต่ภาพเห็นแต่ข้อมูล นะครับส่วนบางท่านเนี่ยอยู่4รัชกาล5รัชกาลก็มีนะอายุเป็นร้อยเนี่ยนะ
ค่ะ คุณยายทวดคุณตาทวด
90 ปี100ปีอย่างเนี้ยอยู่มา 4-5 รัชกาล
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราก็เกิดในยุคสมัยรัชกาลที่9เติบโตมาจนถึงรัชกาลที่10นะครับก็ทำให้เราเห็นโบราณราชประเพณีนะครับที่ดีงามอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็คือเป็นวันที่พระองค์ท่านนะครับได้มีปฐมบรมราชโองการด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะซึ่งงานที่เราได้เห็นในช่วงที่มีการถ่ายทอดสดภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะก็คือเป็นพระราชพิธีที่จัดขึ้นในช่วงวันที่ 4-6 พฤษภาคม
ครับ
ปีพุทธศักราช 2562 ค่ะ
ครับ
แล้วก็พระราชพิธีบรมราชาภิเษกอย่างเป็นทางการจัดขึ้นวันที่ 4 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2562 ก็เป็นวันฉัตรมงคลที่ถูกกำหนดขึ้นนะคะ
ครับปฐมบรมราชโองการของพระองค์ท่านก็คือเราจะสืบสานต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป
ค่ะ
นะครับนี่คือปณิธานของพระองค์ท่านนะครับแล้วก็ตลอด ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเราก็เห็นพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะครับมากมายทีเดียวที่เป็นการสืบทอด
ค่ะ
นะครับ ในหลวงรัชกาลที่9
โครงการในพระราชดำริต่างๆนะคะที่พระองค์ทรงต่อยอดแล้วก็ ในการที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปในแต่ละสถานที่พระสกนิกรชาวไทย ก็ต่างร่วมใจนะคะพี่หนอมเฝ้ารอรับเสด็จเห็นบรรยากาศที่จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวัน 30 เมษายนที่ผ่านมานี่
ครับ
ประชาชนนี่ไปเฝ้ารอรับเสด็จอย่างคับคั่งเลยค่ะ
ผมเห็นคนชาวบ้านเขาแชร์กันเนาะในโลกออนไลน์นะครับว่าในขณะที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินก็รถก็สามารถวิ่งได้ปกตินะ
ค่ะ ใช่ค่ะร้านค้าร้านขาย
ร้านค้าอะไรทั้งหลายนะที่อุบลใช่ไหม
เปิด ปกติค่ะพี่ถนอม
ยังเปิดปกติเลยไม่ได้มีการปิดร้านว่าพระองค์ท่านเสด็จมาแล้วก็ต้องปิดร้านห้ามขายของนะครับรถยนต์ต้องหยุดปิดถนนการจราจรทั้งหมดไม่เลย
ค่ะ ไม่ค่ะปกติเลยนะคะ
พระองค์ท่านก็ทรงเป็นห่วงราษฎรนะครับที่จะได้รับผลกระทบจากการเสด็จพระราชดำเนินของพระองค์ท่านก็เปิดโอกาสให้ประชาชนใช้ชีวิตเกือบจะเป็นปกติเลยนะ
ใช่ค่ะ
เว้นแต่เพียงว่าเราจะต้องดูแลความปลอดภัยถวายความปลอดภัยแด่พระองค์ท่านด้วย